เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับผู้ที่ชอบเผานะคะ ล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้ยาแรงจะขึ้นบัญชีดำสำหรับเกษตรกรที่ยังคงดื้อเผาอยู่นะคะ ปภช.สั่งต้องเอาจริง หากเกษตรกรดื้อยังเผาต้องติดแบ็คลิสต์ล่าสุดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับนโยบายต้องใช้ยาแรง เตรียมขึ้นบัญชีดำเกษตรกรไม่หยุดเผา หลังขอความร่วมมือห้ามเผาเพื่อเราทุกคนแล้วอย่างนิ่งเฉยนะคะ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางศศิการ วัฒนจันทร์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่ากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ หรือปภช.ได้เปิดเผย ที่ประชุมได้ติดตามสถานการณ์ฝุ่นควันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการคุมเข้มสั่งห้ามเผา และการตรวจจับดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รายงานแนวทาง และขั้นตอนการแจ้งเตือนและป้องปรามเกษตรกรไม่ให้เผา ควบคู่กับการส่งเสริม วิธีการกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตร เช่น ไถกลบตอซัง ใช้จุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุ โดยในเบื้องต้นนะคะ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรและเตรียมขึ้นบัญชีเกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์และไม่ปฏิบัติตามข้อสั่งการของรัฐ ซึ่งจะประกาศในเร็วๆนี้ ทางด้านกรมป่าไม้รายงานการจัดการไฟป่าในพื้นที่พบว่ากำแพงเพชรเกิดไฟป่ามากที่สุด และพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตสะสมในภาคเหนือมากที่สุด ขณะที่กรมโรงงานอุตสขณะที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมรายงานจำนวนโรงงานรับอ้อยเผาเข้าหีบแต่ละภาคยังคงมีมาก ซึ่งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของแต่ละปี เป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยจะเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิต และภาพรวมปีนี้ลดลงจากปีก่อนนะคะ โดยที่ประชุมปภช.ได้มอบหมายทุกจังหวัดนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัด ประสานการทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ทำงานเชิงรุก เข้าตรวจสอบและแก้ไขปัญหาการสะสมของจุดความร้อนที่ยังสูงอยู่ โดยเฉพาะที่จังหวัดเพชรบูรณ์และชัยภูมิ ขณะเดียวกันกรมป้องกันมลพิษได้เปิดเผย สถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีแนวโน้มจะบรรเทาลงในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ แต่หลังจากนั้นค่าฝุ่นจะมีแนวโน้มกลับมาสูงอีกครั้ง โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง โดยต้องเฝ้าระวัง จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด เนื่องจากอากาศที่นิ่งและจมตัวเกิดสภาวะอากาศปิดใกล้ผิวพื้นทำให้อัตราการระบายอากาศค่อนข้างต่ำ รวมกับลมที่มีการแปรปรวนในช่วงนี้โดยมีลมที่ใต้และตะวันออกเฉียงเหนือพัดแทรกบางเวลาส่วนลมทางตอนเหนือจะเป็นลมตะวันตกประกอบกับข้อมูลจุดความร้อนที่ยังคงพบการเผาในหลายพื้นที่นะคะแจ้งเตือนกันนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้ยาแรงโดยจะขึ้นบัญชีดำสำหรับเกษตรกรที่ยังคงดื้อเผากันอยู่นะคะอัปเดต เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด